ตรงนี้ก็คือตู้หยอดเหรียญหน้ากากอนามัยอัตโนมัตินะคะ จะมีเจลแล้วก็หน้ากากอนามัยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ จะมีเจลนะคะหน้ากากอนามัย2.50 ยูโร อันนี้จะเขียนว่า Made in Italy นะคะ อันนี้เจลล้างมือ2.50 ยูโร หรือว่าประมาณเกือบ100นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแอลกอฮอล์5 ยูโร 5 ยูโรก็ประมาณ190มั้ง ถุงมือก็มีนะ1.50 ยูโร ไม่ทราบว่ามีกี่คู่เหมือนกัน นี่นะคะหน้ากากอนามัย2.50 ยูโร ก็เป็นตู้แรกของอิตาลีเลยนะคะ ก็จ่ายเงินตรงนี้ แล้วก็รับของตรงนี้ ตู้แรกของอิตาลีเลย ก็คือเจ้าของคนที่ทำตู้นี้นะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยที่มาขายเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือเขามีโรงงานทำเข็มขัดนะคะ แล้วก็ส่งตามแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์เลยนะคะพอถึงวิกฤตนี้เขาก็เลยเปลี่ยนจาก เครื่องมือที่ผลิต เข็มขัดก็มาผลิต ตู้นี้แล้วก็หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลนะคะ ที่ให้จะมาขายกับคนอิตาลีนะคะ ก็ น่าจะมีตอนนี้มีทั้งหมด2เครื่องแล้วนะคะ มีที่นี่แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านมนนะคะ แล้วก็โรงงานบ้านเขาเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านมนนี่เองค่ะ เมืองไทยน่าจะมีแบบนี้ก็ดีเนาะ นี่นะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าจะควบคุมราคาให้อยู่ที่50 เซนต์นะคะ แต่ตอนนี้มนก็เห็นอยู่ว่าประมาณ2.50 ยูโรแต่ไม่รู้ว่า คุณภาพเขาอาจจะดีมากๆก็ได้นะคะ มนว่ามนจะกดนะ แต่ว่ามีแค่2 ยูโรเหรียญนะคะ ก็เลยไม่ได้กดเลย แต่เท่าที่ดูนี่ก็คือ2.50 ยูโรนี่มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ ยังไงก็เป็นไอเดียดีๆเนาะเผื่อคนไทยจะไปทำตู้หยอดเหรียญหน้ากากอนามัยเนี่ยคะไว้ตามจุดต่างๆ เผื่อว่าผู้คนอาจจะลืมนำมาหรือว่าอาจจะฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถกดซื้อได้นะคะ เหมือนกดซื้อน้ำเลย ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็แค่มานำเสนอตู้หยอดเหรียญ หน้ากากอนามัยจาก Made in Italy ค่ะ ที่ปั๊มน้ำมันเขาก็จะมีถุงมือให้นะคะ คล้ายๆเป็นถุงมือพลาสติก เราต้องใช้ถุงมือด้วย ก็มาหยิบใช้ที่นี่ได้ฟรีนะคะ เพราะว่าที่นี่จะต้องเติมน้ำมันเอง อันนี้ก็เป็นตู้ที่เรามาจ่ายเงินนะคะ